มีหลักฐานชิ้นไหนบ้างครับ ที่ใช้ชี้ตัวจำเลยได้
มีที่เปิดขวดไวน์เป็นอาวุธสังหารครับ
คุณมีข้อพิสูจน์คำให้การของคุณหรือไม่
มีครับ อาวุธที่ใช้เป็นหลักฐานดังกล่าวเป็นของปลอมครับ ผมขอส่งมอบอาวุธสังหารของจริงที่ใช้ก่อเหตุและเอกสารจากสำนักงานนิติวิทยาศาสตร์ครับ จากรายงานเนี่ย ตรวจพบเลือดและชิ้นส่วนเนื้อเยื่อของนางสาวเพียงฝัน แต่อาวุธชิ้นนี้ที่ใช้ในการยื่นไต่สวนครั้งก่อนนั้นไม่ปรากฏรอยนิ้วมือของฆาตกรครับ แต่ว่าอาวุธสังหารที่ผมเพิ่งยื่นไปเป็นหลักฐานเมื่อกี้นี้ มีลายนิ้วมือของฆาตกรอยู่ด้วยครับบนอาวุธชิ้นนี้ มีลายนิ้วมือของ นายชัชวินจีราเจตประธานบริษัทอาริยะกรุ๊ปครับ
ทนายจำเลย คุณได้หลักฐานชิ้นนี้มาได้ยังไง
ผมมีแหล่งข้อมูลครับ
ศาลครับ หลักฐานนี้ใช้ไม่ได้เพราะแหล่งที่มาไม่ชัดเจนนะครับ
ด้วยสถานการณ์ของผู้ให้ข้อมูล จึงทำให้ไม่สามารถ เปิดเผยตัวตนได้ครับ
ถ้างั้นแล้ว เกรงว่าศาลคงจะรับหลักฐานนี้ไว้ไม่ได้นะ